เผยข่าวลือ OPPO Find X8 Ultra อาจตัด Alert Slider ออก แล้วเปลี่ยนมาใช้ปุ่มกดแบบ Action Button แทน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของสมาร์ทโฟน OnePlus และ OPPO เลยทีเดียวนะครับ กับ Alert Slider ตัวปรับโหมดเสียงที่ใช้งานได้อย่างสะดวก และเป็นเอกลักษณ์ ล่าสุดครับก็อาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับกับรุ่นถัดไป เพราะ OPPO อาจเลือกใช้ปุ่มกดอเนกประสงค์แบบ Action Button แทนครับ โดยทาง Digital Chat Station Twitter ชื่อดัง ได้ออกมาเผยผ่านไวโบว่า OPPO จะตัด Alert Slider ที่เป็นตัวเลื่อนปรับโหมดเสียง มาเป็นปุ่มกดแบบเดียวกันกับ Apple เพื่อรองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ บนเรือธงรุ่นถัดไปที่จะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ครับ ถึงแม้ว่า Digital Chat Station ยังไม่ได้เผยว่าจะเป็นรุ่นไหนที่เปลี่ยนมาใช้ แต่ถ้าพูดถึงเรือธงที่จะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ ก็คงจะเป็น OPPO Find X8 Ultra นั่นแหละครับ และหลังจากโพสต์ข้อมูลนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก บางก็บอกว่าเป็น Alert Slider แบบเดิมดีแล้ว แต่บางก็บอกว่าแบบใหม่ที่เลือกฟังก์ชันได้เองดีกว่าเดิมครับ คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่า OPPO Find X8 Ultra จะมาพร้อมกับ Alert Slider อยู่ หรือถ้าเปลี่ยนเป็นปุ่มคล้ายกับ iPhone จริงๆ จะสร้างความแตกต่างได้แค่ไหน ส่วนสเปคที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้เผยออกมามีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด 6.82 นิ้ว ความละเอียด 2K+ ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ให้กล้องหลัง 4 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ LYT 900 ขนาด 1 นิ้ว เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ IMX 882 เลนส์ Periscope 3 เท่า ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ IMX 906 ขนาด1ส่วน 1.56 นิ้ว และเลนส์ Periscope 6 เท่า ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ IMX 882 มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68/69 ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 100 วัตต์